ขายที่ดินพร้อมทาวน์โฮม ซอยสวนพลู เนื้อที่ หกสิบเจ็ดจุดเก้า ตารางวา ราคาขาย หกสิบสาม ล้าน วิ่งบนถนนสาทร จนถึงสาทรสาม หรือซอยสวนพลู เข้าซอยมาเพียง ห้าสิบ เมตร เลี้ยวขวาถึงหน้าตัวบ้าน พื้นที่ขนาด หกสิบเจ็ดจุดเก้า ตารางวา ราคาขาย หกสิบสาม ล้าน แถวนี้ไม่มีคนขาย บ้านหลังนี้ ตั้งอยู่ใจกลางกรุงเทพ บรรยากาศร่มรื่น สุดยอดทำเล สามารถเดินไปยังย่านธุรกิจสีลม ได้ภายในไม่กี่นาที เหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการความสะดวกสบายในการเดินทาง และอยู่ใกล้กับแหล่งธุรกิจและการค้าของกรุงเทพ เป็นที่ดินแปลงท้ายๆของละแวกนี้แล้ว